สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา BOBBERY ครับผม
ใช่ครับ
เราอยู่ในช่อง
SCREW A Day ครับผม SCREW A Day รายการนี้เราจะมาเล่นอะไรที่มันสนุกสนุกแหวกแปลกๆฮาๆให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับผมวันนี้เราก็จะเล่นอะไร
วันนี้เกมบูชายัญครับ
ซึ่งตอนเด็กๆเราก็เคยเล่นกันอยู่แล้วแหละแต่ว่ากติกามันจะไม่เหมือนกับตอนเด็กๆที่ตอนเด็กๆเราจะใช้ลูกปิงปองแต่ว่าเราจะใช้ลูกเทนนิสแล้วก็จะมีบทลงโทษสำหรับคนที่ต้องโดนทำโทษนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบรายการไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
ยังไม่เล่นนะก่อนจะไปเล่นทุกคนอาจจะยังไม่รู้นี่เป็น อี พี แรกของพวกเรานะครับยังไม่รู้ว่าชื่อใครเป็นชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ทุกคนแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อฟอร์ดครับผม
สวัสดีครับแบ็คบีทครับ
สวัสดีครับดีเจเยสครับ
ขลุยครับ
ปอนครับ
แล้วก็ผมนะครับสวัสดีครับเต้ยครับผม
กติกาเกมบูชายัญเลือกผู้เล่นหนึ่งคนออกมาโยนลูกบอลขึ้นฟ้าพร้อมเรียกชื่อคนที่ต้องการจะให้มารับลูกบอลคนที่ถูกเรียกชื่อต้องวิ่งมารับลูกบอลโดยให้ลูกบอลกระเด้งพื้นได้เพียงหนึ่งครั้งถ้ารับได้จะเริ่มโยนใหม่และเรียกชื่อคนถัดไปแต่ถ้าลูกบอลกระเด้งเกินสองครั้งคนรับบอลจะต้องตะโกนว่าหยุดแล้วเลือกคนที่จะปาลูกบอลใส่จากนั้นก็ต้องปาลูกบอลให้ถูกถ้าถูกคนที่โดนปาบอลจะโดนบูชายัญแต่ถ้าคนปาปาไม่ถูกจะต้องกลายเป็นผู้ถูกโดนบูชายัญซะเอง
เราจะเข้าเกมกันเลยนะครับพื้นที่ในการเล่นเกมก็จะมีแค่ขอบสนามครึ่งสนามทั้งหมดแล้วตอนนี้เราจะมาหาคนปาคนแรกโดยการโอนน้อยออกครับผม
มา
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 มา หนึ่งสองสามอ่าผมคนแรกผมคนแรกครับผม
ทำไม
พี่เต้ย
เออ บักพอด
พี่เพชร หุย
ไอ้ เลือกใครเลือกใคร
เต้ยครับกูคุยกับมึงบ้างไง
ด้วยรักและฟังอยู่พี่ชาย
ไม่โดนมึงโดนเองนะ
นี่ครับพลาดนะครับ แล้วก็ต้องโดนเอง
คุยกับปลาไม่โดนใช่ไหมตอนนี้แล้วมึงก็ต้องโดนทำโทษถ้ากูเป่ายิงฉุบชนะมึงจะต้องโดน ลงโทษด้วย item rare แต่ถ้ามึงเป่ายิงฉุบชนะกู มึงก็โดนแค่ลูกเทนนิส
ยังไงก็เทนนิสครับทุกคน เราดูเลย
มายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เย้อะไรวะ
แพ้ถอดแว่นดิ
คุยโดนลูกเทนนิส คุยโดนลูกเทนนิสอุตส่าห์นัดกันแล้วว่าเอาใครคนแรก
เป็นไงครับคนจะโดนปลา
ก็ขอให้เขาปลาโดนแค่นั้น ไม่มีอะไรมาก
นี่เขาใช้แชมป์ตีไหมวะสาม สอง หนึ่ง
ไม่โดนหรอก แสบๆคันๆนะครับไม่มีอะไรมาก
ต่อไปเราจะเริ่มเกมที่สองกันครับ ตอนนี้ item rare ยังไม่ออกยังไม่ออก
บอส
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครนะ หยุด ปักคุย มึงอยู่ใกล้หลุดแล้ว อุ้ย
ผมจะมาเอาคืนนะครับเจอไม่เข้มเลย
ประวัติการเป็นแชมป์เทนนิสกู
รู้สึกยังไงครับถ้าจะได้เอาคืน
สะใจ
หมู่บ้าน
ชัวร์
หมู่บ้าน
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ
ไม่สนุกเลย
พลาดพลาด มันมีครั้งหน้าเสมอ
โดนแค่นี้ไม่เจ็บมึงตายแล้วโดนผู้หญิงหักอกมากมายยังไม่ตายสักที อุ้ย เดี๋ยวบัวไอ้ตัดเกี่ยวหำกูไป
เราจะเริ่มเกมต่อไปกันแล้วนะครับ
ทำไมต้องปาใกล้กว่าเดิม
เพราะว่าลูกมันเบาไปครับมันไม่สะใจครับ
อยากปาสักครั้งหนึ่ง
ใครก็ได้อย่างนี้เหรอครับ
ปาสักครั้งหนึ่งใครก็ได้
มาเริ่ม
ไป โอ้โหอย่า
โอ้ย
พี่เต้ย
เอา พักผ่อน
เอาพี่เต้ย
เป็นเจ้าของรายการนะ
ก็คู่กับผมไง
เฮ้ยโดนว่ะโดนนี่มันว่าขาไปไม่ได้เหรอ
แม่แล้วมันเด้งมาโดนมึงอ่ะ
เออมันเด้งได้เหรอไม่ใช่สนุกเกอร์ ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ นางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ นางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเฮ้
นี่อะไรเทนนิสครับผม บอกว่าขอแรงๆขอแรงๆนะครับ
พี่ไม่เคยขัดนะ
ชิบหายแล้วไม่ใกล้
เขาเลื่อนแล้ว
เอาเหรอโดนเรียกตาผมแล้วนะ เฮ้ยทำไมเหมือนวิ่งมาเมื่อกี้ กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหมใครวิ่งมา โถ่ตอนนี้รู้สึกว่าพากันเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว เราต้องบีบ ให้มันได้เล็ก เล็กลงเล่นได้เร็วและเจ็บมากขึ้นครับไปเราแค่นี้พอ
วงบีบวงบีบ
บีบแล้วเรา
วงบีบ
ของแรไม่ออกของแรออกเมื่อไหร่อ่ะกูเลิกเล่นเมื่อนั้นแหละ
เฮ้ย โอ้โหคนเร็ว
เต้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ก็เห็นเต้ยทำผิดกติกา
เปล่าครับเปล่า
รู้เลยเออเปล่า
ผิดกติกาของแรเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ของแรเข้าไหมพี่ของแรต้องเข้าเพราะว่าของแรยังไม่ออกนะครับ
เข้าไหมนี่
พวกมึงนี่แม่งแบบตั้งกฎมาเองทุกอย่างเลยเนี่ย
มาครับของแรเรามาแล้วมีคนผิดกฎกติกาครับ
กติกายังไม่รู้เลย
ขอเบิกของแรครับผมเชิญครับ
ยิงเยอะๆกระสุนจะได้หมด โอ้ สมัยก่อนนะตอนที่ยังออกรบอยู่ที่เวียดนาม เคยเคยโดนยิงมาสามครั้งแต่ไม่เข้าเพราะว่าสักมา
สักอะไรครับผม
อะไรบ้างครับ
แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
แขนซ้าย
แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ขาขวาหมึกสักพยัคคีขาซ้ายสักหมีมีกำลัง ได้สี่บาร์ฟังมาแค่นี้
แล้วใครจะเป็นคนยิงอ่ะ
เฮ้ยโอนออกเลยเราโอนออกเลยแรงดำ
แม่งเลยน้อยออกไม่ได้
แต่เนี่ยผมกระจายความเสี่ยงไงบางคนก็ยิงไม่เป็นนะเนี่ย
มึงนัดอะไรกัน
กำลังคุยกันกาอยู่
มึงยิงกี่เม็ดเนี่ย
อ๋อออก
อ้าวเม็ดได้ไม่ใช่ละไอสัตว์ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ คนเราห้าคนไม่มีครั้งเดียวหรอกที่ผมออก
โดนนะโอ้น้อยออกให้แกเห็นมา โอ้น้อย
มึงนัดกันแน่ๆเลย
ยังไม่ได้นัดอะไรเลย
เปลี่ยนกติกาเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบอะไร
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบเออ
เอาคนมาเยอะโอ้น้อยออกดิพี่ โอ้น้อยออกทีเดียวเลยจบกำแบกำแบกำแบ
ยิงเลย กี่ลูก
อ่า พี่เดียวเดียวพี่เปิด semi เปิด semi
เอ้าไปยิงนัดเดียวเลย
โทษพี่
อุ้ย
กติกาเกมต่อไปจะไม่มีลูกเทนนิสอีกต่อไปครับการลงโทษนี้ จะเป็นปืนอย่างเดียวเท่านั้น
ขึ้นฟ้าอย่างเงี้ย
เราก็จะโยนบีบีกันขึ้นฟ้า
เฮ้ยอะไร คนสวยสองคนสุดท้าย
โอเคครับมา
แล้วคนที่โดนแล้วก็โดนอีกได้เหรอ
ได้
ได้
โดนเบิ้ลหาดี
พร้อมครับ
เฮ้ยโอ้ยแล้วเพชร
เพชรเพชรเอา เดินมาโง่ๆอย่างเงี้ย มาพี่เต้ยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงเลือกเต้ยแล้วมันโดนกูกูต้องโดนไหม
โดน
เฮ้ยได้เหรอวะ
จับลูกเหมือนเปตองจับลูกเหมือนเปตอง
กูก็เสียว
โอ้ดีใจครับที่ได้แก้แค้นคืนแต่ เหนื่อยโคตรๆเลยไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่าอาทิตย์
โอ้ มันโดนสองขา
โงเง โงเงเลย โงเงโดน เฮ้ยมึงขามึงชิดดิ
ชิดแล้ว เป็นคนขา
เอาจุดหมายจุดหมาย จุดหมายจุดหมาย เออเจอมาละ
เออมันกดเยอะ
นิ้วล็อก
ฮิตฮิตฮิต
นั่งไปแล้วพี่ดาวไปแล้วดาวแล้ว
ฮิตเลยดาวไปชุบหน่อย
โอ้
กระสุนแม่งกระสุนแม่งกระจุกตรงถุงเท้าพอดี กูเลือด
เฮ้ยชิว เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่
มาครับเรา สู่เกมสุดท้าย เหนื่อยและร้อนมากครับหาคนสุดท้ายโดน
คนมันมีความแค้นอ่ะเนาะ
คนมีความแค้นครับ
คนมันมีความแค้นอ่ะเนาะ
ตรงนี้นะฟอร์ด ฟอร์ด
กูแหละมา
พี่ปอน
ว้า หลังๆ
คุยคุย
ไม่กระโดดอ่ะ
ปอนลูกลูกมันต้องกระโดดดิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีกติกาลูกมันต้องกระโดด เนี่ยที่กูทำผิดวิ่งออกไปแม่งเลยแค่ห้าเมตรเอง
ผมผมยังอยู่
อันนี้กติกาหลักมันลูกมันต้องกระโดดก่อนอ่ะคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดนะครับ
ความแค้นมาคดี พลิกแพ้แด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 
ใครยิงใครจะยิง
เอาเอาโอน้อยออกกันจริงๆเลยเพราะว่ากูก็อยากยิงเหมือนกัน
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
มันไส้อะไรกูนักหนาวะเธอ
พี่ยิงไปแล้วพี่ยิงไปแล้วอ่ะ เอา
ตายด้วยคนแม่นด้วย
รู้ว่าเป็นเพชรยิงรู้สึกไงครับ
ไอ้ตีนยิงได้ไหม
หนึ่งสองสาม อีกคิงหนึ่ง
อีกคิงหนึ่งขาซ้ายนะแบ่งกันหน่อย
ขาซ้ายเหรอได้ครับหนึ่งสองสาม
อะไร
ตรงอะไร ตรงอะไร
เป็นไง
สะใจครับได้แก้แค้นแล้วถึงจะไม่ใช่พี่เต้ยแต่ก็เป็นสมุนพี่เต้ยครับวันนี้
เป็นไงบ้างคุย
อืม
นี่ครับ
อืม
รอยแผล
เอีย
โอ้รอยกี่เม็ด
โอ้โห
โดยเฉพาะขาขา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
โดยเฉพาะขาขวารอบแรก
อันนี้ปุ่มปุ่มกดเลขเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟไม่
ไปเอาระบบที่ร้านมาใช้ตรงนี้ไม่ได้
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี แรกของพวกเรานะครับสำหรับรายการ BOBBERY นะครับผมในช่องของ SCREW A DAY นะครับผมแล้วถ้า อี พี นี้ถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาดไปอะไรก็ขออภัย ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็คือเป็น อี พี แรกเราก็ยังใหม่ๆกันอยู่เลยเนาะทุกคนครับมึงมาทำไมเนี่ย
เป็นคนมาดเท่
อะไรครับ
ทำอะไร
ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยนะครับที่ช่อง SCREW A DAY นะครับแล้ว อี พี หน้าอยากให้เราทำอะไรหรือว่าเล่นอะไรที่มันเจ็บๆแสบๆแผลงๆมึงทำอะไรกันเนี่ย แนะนำเข้ามากันใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับกูบ้าแล้วกูบ้าแล้วไอ้สัส
เฮ้ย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 